สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกหนึ่งครั้งนะครับในรายการ1วัน1อย่างครับผมชื่อศักดิ์ชัยหัตถประดิษฐ์นะครับปัจจุบันเป็นพนักงานของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คครับ อยู่ในฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับวันนี้1วัน1อย่างของผมจะมานำเสนอ เครื่องดื่มที่มีชื่อว่า Virgin Mojito นะครับมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายใบสะระแหน่หรือว่าเปปเปอร์มินต์ครับแล้วก็ มะนาวโซดานะครับวิธีการทำนะครับ หั่นมะนาว1ลูกนะครับ ก็ใส่ลงไปในแก้วอย่างนี้ แล้วก็ น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ บดมะนาว เพื่อที่จะให้น้ำมะนาวมันออกนะครับ ตามด้วยใบสะระแหน่ เติมน้ำแข็ง แล้วก็สุดท้ายก็คือเทโซดาลงไปนะครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนคนนิดนึงเพื่อที่จะให้ไอตัว มะนาวกับใบสะระแหน่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้เติมโซดาอย่างนี้นะครับ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเครื่องดื่มชนิดนี้ Virgin Mojito นะครับประโยชน์ของเครื่องดื่มชนิดนี้ก็คือว่า แก้ท้องอืดท้องเฟ้อไล่ลมนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ